แมวขอโทษนะแมว
เจ๊โคตรบาปเจ๊ฆ่าแมวเป็นคนอะไรที่ฆ่าแมว
แมวขอโทษนะแมวแมวขอโทษ
อะไรอะไร
แมวกัด แมวกัด
ได้เป็นแมวไหม
นี่ไงแมวแมวถือดาบโคตรฟรุ้งฟริ้งอ่ะพูดไทย น่ารักอ่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่เกมหมอยครับ
ไมครับครับผมอย่าเจ๊อย่า
ไอ้ มายคราฟค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องเต้ JK on the beat นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมทำไมเจ๊
เย้
เป็นเต้ JK 2เนี่ย
ก็ mod นี้นะคะชื่อ mod ว่า History Life นั่นเองนะคะซึ่ง mod นี้นะคะเราจะมีการเปลี่ยนร่างได้ด้วยค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจะเปลี่ยนกลับเป็นตัวเองแป๊บ
สุดยอดครับเพื่อน
ตึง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 ปิ้งเป็นไง
อ้าว น่ารักจังเลยเห็น skin แล้ว
น่ารักใช่ไหมปะเดี๋ยวเราไปเริ่มใช้ชีวิตในโลกนี้กันเถอะ
ก็นะครับพื้นฐานของ Minecraft แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายเนี่ยก็
นอกจากตัดไม้ค่ะ
ตัดไม้ครับผมนี่
ไอ้ต้นเดินๆนี่ตัดได้ไหมคะ
ตัดได้ครับแต่เราต้องคราฟเป็นขวานก่อนนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อใช่เปล่าไม่ใช่มันจะมาตีเราเหรอ
มันต้องคราฟขวานเสร็จมันจะเหมือนเราแบบตัดต้นไม้ถ้าเกิดเอามือไปตีมันก็เหมือนเจ๊คิดสภาพความเป็นจริงต้นไม้กับมือ <laughs> เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอยากได้หัวแพนด้าเขาขอนะ
โอเค
ไอ้น้องแกะไอ้น้องแกะน้องแกะพี่ขอหัวแพนด้า
เฮ้ยเราทำเตียงกันก่อนก็ได้เจ๊
ดีมาก เฮ้ยได้ skin แกะมาด้วยอ่ะเต้มาดูดิ
ไหน
นี่เขาจะใส่หมวกโชว์เป็นไง
น่ารักครับผม
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดูนี่เต้
ไหนไหนไหน
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมนั้นชักอยากจะเห็น <laughs> อยากสัมผัสหมีตัวเป็นไปเอ้า
มันเต้นได้ด้วย เจ๊มันจะมืดแล้วเจ๊ มันจะมืดแล้ว
ชิบหายแล้วไป เราต้องหาที่อยู่ก่อน
เดี๋ยวผมต้องเก็บเนื้อก่อนจะตายแหละไม่ตายแหละแล้วจอด
จัดมาเต้อุ้ยฉันว่าฉันไปคาบขวานก่อนดีกว่า
เฮ้ยตัดต้นไม้เลยเจ๊
ตัดต้นไม้ก่อนตายแน่ๆเลยอ่ะ
เนื้อผมเหลือ2ก้อน
อะไรสองก้อนความหิวเหรอ
ใช่แล้ว เฮ้ยเรากินเนื้อสดได้ไหมแต่เลือดเราจะลดใช่ไหม
เอออย่าเลยตอนนี้เอ้ารีบจัง เป็นไรปะ
นี่ไง ไม่เป็นไม่เป็น
เริ่มไม่ลดเหรอ
เฮ้ยมัน ไม่ลดนะมันกินได้เว้ย
เอ้าชิบหายแล้วสงสัยต้องอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหนดี โอ้ย
อยู่ในถ้ำไปก่อนไหม
ป่ะขุดถ้ำขุดถ้ำ
เราขุดตรงนั้นก็ได้ขุดไปเลย
เดี๋ยวผมเก็บโต๊ะคราฟก่อนโอ้โห ลืมดูเวลาเลยครับเราแบบ จึ๊บจึ๊บเจ๊ตามมาเจ๊หลุมแห่งความรัก
ขุดไปเต้เดี๋ยวพี่ขอเข้าเวิร์กนิดนึงอ่ะพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
นี่นี่นี่
ไอ้วัวน้อยไอ้วัวน้อย ต้องเอาเนื้อมาให้ดีๆนั่นแหละดีมาก
ชวาบ
ไอ้วัวน้อย
ก็ ปึ๊บปึ๊บ
เป็นไงบ้างหลุมตอนนี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เข้ามาได้เลยจ้ะ
ดีมาก ตอนนี้มีเนื้อ4ชิ้นแล้วน่าจะพังชีวิตได้
พังชีวิตได้
ประทังชีวิตได้เออจะ
เจ๊มีอันนี้ไหมมีไม้แบบธรรมดาไหมเผาไม้เป็นถ่านนิดหน่อย
แป๊บนึงนะ
อุ๊ยตีใครวะ
ตีฉันนะดิ
เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ทำเตาแป๊บ มองไม่เห็นจ้านาทีนี้
ฉันก็ค้ามาเหมือนกันเร็วๆเอามา
เจ๊ครับตัวค้ามาเหรอ
ช่วยๆกันขุดช่วยๆกันขุดเนี่ยกำลังขุดจะค้าเหมือนกันเนี่ย
โอเคผมได้ละ
ครบยัง
ครบละ วับปุ๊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 บ ยุยทำเตาแล้วผมมีเตาใช้แล้ว
วางเร็วๆ
นี่เผาเนื้อกันนี่เนื้อผมมี2อัน
โอเค
โอเครอดละ
โล่ง
โอ้ย นะครับเนี่ยผมนี่แบบเซียนไหมครับเจ๊ต้องเข้าใจจุดนี้
น่อ งั้นแสดงว่าคืนนี้เราก็คงจะต้องขุดหาแร่ก่อนนะคะ
เนื้อเจ๊เอาไปก่อนเลยคนละอันน่าจะพอมั้ง
อ๋อพี่มี4อันเตะ
งั้นเจ๊ก็กินก่อน
ดีมากเตะ
ผมเหลืออีก สี่น่อง
โห ก็ไม่มืดเท่าไหร่นะ
ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยผมเจอบัวใส่หมวก
จัดดิ
เฮ้ยตีไม่ทันวิ่งโคตรไวเลย
ไปเดี๋ยวตัดไม้ก่อน <laughs>
มีคิตตี้คอนด้วย
นี่ตัดไม้ก่อนนะฮะ
เรียบร้อยครับมีหมวกใส่กับเขาแล้ว เฮ้ยหมวกนี้เนี่ยน่ารักดิ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรร้อง
น่าจะเป็นกวางเรนเดียร์ป่ะ
ว้าซอมบี้มา
เฮ้ยเสียงแมวตัวอะไรวะ
เสียงแมวอ่ะ
แมวอยู่ในดินเหรอ
ใช่ปะ
เนี่ยแมวนี่ไงแมวดำ
ไหนแมว
นี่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  คิตตี้ชื่อคิตตี้ด้วย
น่า รั ก คือว่าอยู่แมวที่ไหนร้องแต่ว่าตอนนี้รีบเข้าเถอะซอมบี้เต็มแล้ว
เฮ้ยเจ๊หลัง
ว้าย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเข้าหลุมเรา
ตุ๊บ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 ได้ไหมพระหลุมอยู่ไหนจ๊ะไปเลยลงไปลงมา
นี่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  ปิดหลุมด้วย
เรียบร้อยรอดตายแล้วคืนนี้
โอเคตอนนี้เราได้ไม้มาแล้วเผาแป๊บ เราสามารถทำอะไรได้บ้างเราสามารถนอนได้ด้วยนะคะเป็นไงเต้
นอนแล้วหมวกลอยนะ
ไหนหมวกลอยอะ <laughs> เออว่ะ หมวกลอยนั่งได้ด้วยนะคะซึ่งหมวกจะไม่ตามเราเลยนะคะ
ครับเราก็มานั่งคุยกันจังหวะนี้
ใช่นั่งคุยหรือว่าจะแบบยืนคุยแบบซอมบี้นะคะ หรือว่าจะแบบนอน planking นะคะสามารถทำได้ทุกอย่างอยากได้ iron น่ะจะมีไหมเนี่ยแร่
ผมว่าน่าจะมีนะข้างล่างผมลางสังหรณ์บอกว่าอย่างนั้น
มาเร็วไอ้น้องมาช่วยปักไฟพี่หน่อย
น่าสิ ได้เลยนะจะเป็นพนักงานปักไฟนะ ไปเจ๊ลงไป
ปักดีมองไม่เห็น
ปักไหนดีวะเนี่ยอ่ะบนนี่
เอาออก บังเดี๋ยวตีตายเลย
เจ๊เขาโหดนะ
แน่นอนนะคะ
นี่ เล่นไหมคะกับเจ๊เขาต้องทำใจนะครับเจ๊เขาแบบปรมาจารย์
แน่นอนประสบการณ์มากกว่า500ล้านล้านล้านป
ก็บ่งบอกอายุนะฮะก็ประสบการณ์เยอะ
ี อุยตะ
<laughs>
ไม่น่าพูดเลยอ่ะรู้สึกแก่ ทำไมฉันขุดมาแล้วไม่เจออะไรเลยล่ะเต้เจเคอู้
น่าจะเป็น
โชคดีของเราแล้ว
เจออะไรเหล็กใช่ไหม
ทาน
ไม่เจอเหล็กอ่ะ
ไม่เจอ
เดี๋ยวผมคราฟไอ้อันนี้ไปเยอะๆนะ
เจอถ่านก็ดีนะเอาไม้มาเอาไม้มาตอนนี้เจอถ่านแล้ว
โอเค
โน
เดี๋ยวผมคราฟเพิ่มอีก8อันป๊าบเรียบร้อย
เฮ้ยได้เยอะอยู่สบาย
แล้วเนื้อมีไหมเนี่ย
ฮะ
มีเนื้อกินไหม
ไม่มีอ่ะ
เอาที่ผมเนี่ย
กินหมดแล้วเหรอ ทำไมกินเยอะจัง
ผม เฮ้ยนี่คืออะไรนะแหลมสโตนอีกเลย
ลิมสโตนเว้ยลิมสโตนอะไรล่ะ
แหลมต้องอ่านว่าแหลมสิ
แหลมอะไรล่ะ
เฮ้ยแต่ข้างหน้าตามแผนที่แล้วมันจะมีเหมือนทางอะไรสักอย่างเห็นไหม
เออว่ะเต้
เฮ้ยมันต้องมีอะไรเฮ้ยเจอเหล็กแล้ว
เต้ที่ขุดเขาพังอ่ะ
มีเห็นไหมล่ะ
ไม่มีไม้ด้วยซ้ำอ่ะ
ไม้ผมมี
ต้องไปขึ้นคราฟที่โต๊ะคราฟอยู่ดีแหละ
ผมโดมาจากเตา ขุดชาโคเดี๋ยวขึ้นไปได้เหล็กมา5ก้อน ก็เดี๋ยวทำที่ขุด
ดีมากเอามาเผา
เราจะอัปเกรดอาวุธให้เป็นที่ขุดเหล็ก
เยี่ยมเดี๋ยวขอขึ้นไปตัดไม้สักนิดหนึ่ง เช้าแล้วเธอ
งั้นก็ออกไปล่าอะไรกันไหม
ก็ได้นะ
ปึ๊บมันไปเตรียมอาหารเอาไว้เยอะๆเลยทำเนื้อไว้ไม่เน่าเหมือนอาร์คใช่ไหม
หืม
อาหารไม่เน่าเหมือนอาร์ค
ไม่เน่าไม่เน่าไม่เน่าไม้ค้าที่ไหนอาหารเน่าล่ะ
อ๋อ <laughs> นึกว่ามันมีเน่าไง
เฮ้ยเขาอยากรู้ถ้าเกิดเราฆ่าแมวแล้วเราจะได้เป็นแมวปะ
ผมว่าได้เป็นนะ
แมวขอโทษนะแมว
เจ๊โคตรบาปเจ๊ฆ่าแมวเป็นคนอะไรที่ฆ่า
แมวขอโทษนะแมวแมวขอโทษ
อะไรอะไร
แมวกัด แมวกัด
ได้เป็นแมวไหม
มันก็จะเป็นเหมือนว่ามันจะเป็นเสมือนจริงเนาะมันแบบว่าถ้าเกิดเราเป็นแมวเราก็จะแบบเนี่ยเตี้ยมาก
เห็นมุมมองแมวใช่ไหม
เออใช่เห็นมุมมองแมวหมดเลยทุกอย่างเลือดก็จะเป็นแมวหมดเลยนะคะ
มาน้องเหมียวมานี่แล้วแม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 ว
แมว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 
แมว
แมวแมวแมว
โอ้ยตีโคตรแรงเลยเจ๊อย่าตี
ใช้ดาบตีไงใช้ดาบตี
โอ้โห ลดสี่หัวใจอะ
นี่ไงแมวแมวถือดาบโคตรฟรุ้งฟริ้งอ่ะพูดไทย น่ารักอ่ะ
โอ้โห
ไงไอ้เจ้าคนคิดจะไฟกับฉันเหรอ
เฮ้ยผมอยากเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอตัวหลักผมจะเปลี่ยนเป็นตัว้ซุปเปอร์โหดให้ดู
มาไหมน้องไอ้น้อง ได จัดไป
จอกมาบังใคร ว้า
<laughs> แกะเนี่ยนะโหดเหรอขอขนหน่อยดิ
เฮ้ยยามีหัวใจสามดวง
น้อง น้องต้องมาเจอพี่น้อง พี่คือ
เฮ้ยตาย
skeleton
ว่าตาย
ไม่ตาย เปลี่ยนเป็นคนแป๊บ โอเค <sighs> รู้สึกสนุกจังเลย
อ้าวเห็น skin เจ๊แล้ว
รู้สึกสนุกมากเลยอ่ะ เปลี่ยนร่างได้เยอะมากอ่ะ
เจ๊ไปหาพวกไม้แล้วกันนะผมไปหาคนแกะให้
ได้ได้ได้
คืนแรกก็ต้องทำเตียงอ่ะ
ฆ่าม้าแป๊บ ฉันจะครองร่างทุกตัว
คืนแรกเราก็อาศัยใต้ดินกันก่อนแล้วกันนะเจ๊
ใช่ค่ะ ได้ได้ได้ โอเค ตัดไม้แป๊บ
โอเคผมไปหาคนแกะกัน
ลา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 
มามาไอแกะบ้า แฟบ ที่เจ๊ในตัวมีขนแกะกี่อันนะ
มี1อันค่ะ
หนึ่งอัน
ฆ่าไปแค่ตัวเดียวเอง
มีสองและสามโอเคได้หนึ่งเตียง อืม ล่าหมวกครับจังหวะนี้เราต้องล่าหมวก
เฮ้ย มีหนอนด้วยอะ
มีงูด้วยแหละน่ากลัวที่สุดคือมีงู
อิ๋วเฮ้ย อยากรู้ถ้าแปลงร่างเป็นงูจะเป็นไง
อย่าเลย
อยากรู้ เดี๋ยวฆ่าหนอนกัน ฆ่าหนอนแล้วมัน drop ไอ้นั่นด้วยอะ slime ball น่ะ เฮ้ยเต้ ตรงนี้มี iron
ขุดจ้ะ
เฮ้ย มันเป็นเหมืองอะ ขุดลงไปเสียวอะ น่ากลัว
แล้วเจ๊ได้ save พิกัดบ้านเนี่ย
บ่อ <chuckles>
อยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวไปหาบ้าน
โอเคเดี๋ยวกลับไปเสร็จแบบ เฮ้ย แล้วถ้าเราฆ่าหมาเราก็ต้องเป็นหมาได้ใช่ปะ
อย่าผมจองไว้แล้วจองไอ้นั้นไว้แล้ว
โอเค ไม่ฆ่าก็ได้ เดี๋ยว save พิกัดบ้านก่อนนะคะ แล้วทำไมต้องยืนแบบนี้ save ด้วยวะ <chuckles> เหมือนซอมบี้เลย
มันต้องแบบนี่ไง
กด M นะคะ
อ่า
แล้วกด waypoint ค่ะ แล้วกด add นะคะแล้วก็ตั้งชื่อไปนะคะ
เรา ติ๊กติ๊กเคโฮม
HOME นะคะ โอเค
โอเคตอนนี้เราก็แยกกันตามหาของแล้วกันนะเจ๊เราเฮ้ย
ได้ค่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดผมอันนี้ค่ายนี้ผมก็จะบินได้ใช่ไหม
เฮ้ย ลองดู
เฮ้ยเจ๊เอาดิเอาดิลองดิเนี่ย
อยากให้ลองเหรอ
เพราะผมไม่มีดาบไงไหนลองเฮ้ย
โอเค น่าจะได้ เพราะว่ามันเข้าล่างเหมือนกัน ได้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 เฮ้ย
เฮ้ย
เออ มันมีคุณสมบัติที่สามารถบินได้เว้ย
เฟี้ยวเลยขอบอก
ใช่ไหม
ไปแล้วครับบินไปแล้วครับ
ไหน โอ้
หนึ่ง
<laughs> นี่
โอ้
เต้จ๋า
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปหาไว้สักตัวแล้วแหละ
น้องน้อยค่อยบินมาเดียวได้ เฮ้ยเท่อะเต้ เราไม่ต้องเดินอ่ะ เราก็ใช้ตัวนี้บิน แต่ว่าเลือดมันน้อยมากเลยนะคะ เลือดประมาณ3ดวงค่ะ
โอ้ยโดนยิงทีตายเลยเนี่ย
ใช่ เฮ้ยเท่อะ
นั่นไงตามหลักโหราศาสตร์ไปว่ามันเฟี้ยวฟ้าวอย่างนี้แหละ
ใช่ มันเฟี้ยวฟ้าวมาก เฮ้ย เจอพีระมิดตรงนี้ โอ้ หมู่บ้าน NPC หุย
ลุย อยากลุยเลยบอกเลยอยากลุยนะ จังหวะนี้เราผมต้องไปหามั่งแล้วแหละ
เออ แต้งแจ่มอะ ใช้ได้
เดี๋ยวต้องหาตัว
แล้วจะลงยังไง
<laughs> ค่อยๆลงนะลงมาแรงอาจจะตายได้
อันนี้ละเรื่องใหญ่ลงยังไง
เดี๋ยวผมเจออะไรข้างบนนะผมทำดาบ
เราสามารถซูมดูได้นะคะโอ้โห ลงยังไง spacebar ไม่ใช่ด้วย
spacebar ค้างเปล่า
spacebar ยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่เลยค่ะเอาชิบหายแล้วลงไง
ลองกด shift ดิกด shift
อ๋อเดี๋ยวไปกดตรงน้ำก่อน
เอาละเจ๊
เดี๋ยวนะแมงปอตกน้ำนี่จะตายไหมอะ
ตามหลักชีวิตจริง
อ๋อกดชิปค้างมันก็จะค่อยๆล่อนลงโอเค
shift
I get it
โอเค I get it
โอ้ยฉันเพิ่งจะเคยเกิดมาเป็นแมลงปอก็ครั้งเนี้ยละเธอ
<laughs> แมลงปอโอ้โห
โอ้โหฉันรู้สึกแบบดีงามมากอ่ะลงแป๊บเดี๋ยวฉันกลายร่างเป็นคนธรรมดาก่อน
เจอ spider spider ตอนเช้าจะไม่ตีเราใช่ไหม
น่าจะไม่ตีนะ
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคค่ะกลายร่างกลับมาเป็นคนแบบเดิมนะคะไป
เฮ้ยผมเจอแล้วแมงปออู้
ตัดเลยเต้
เรียบร้อย
เลือดมันน้อยมากลองดูเต้
อยากบินมั่งอ่ะเต้ใจเคอยากบินเงี้ย
ลองดูเอ้ยเต้
คือ
เจอ fuck what the fuck say ดิ้ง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 ค่ะค่ะค่ะ
เฮ้ยมันบินเจ๋งว่ะ
นี่เต้เต้บินเออเรากลายร่างบินแล้วเราลงไปตรงนี้ก็ได้นี่หว่าเราไม่ต้องแบบขุดบล็อกลงไปเลยเต้มาตรงนี้ดินี่ตัวอะไรเนี่ย ด้วงเหรอ
ด้วงดำดินได้ป่ะเฮ้ยนี่ก็บินได้
อ้าวมันก็บินได้นี่เต้เราจะบินลงไปแล้วเราก็จะไปกลายร่างตรงนั้นแล้วเราก็ไปขุด
เอ๊ะ
iron ไง เห็นไหม
ใช่งั้นลงไปเลยจ้ะ
ไปไปใช้การแปลงร่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
เรียบร้อย
ฟึม
เฮ้ยแต่ผมว่าเจ๊ หาแร่ก่อนนะผมไปหาเตียงแป๊บนึง
ทำไมอะ
แต่เราจะได้ทำเตียงจะได้เวลาตายจะได้เกิดที่เตียงไง
เยเต้ลงบอสีเขียวเหรอ
<laughs> สีน้ำเงิน
อ้าวทำไมฉันเห็นเป็นสีเขียว
<laughs> ของเจ๊สีน้ำเงินผมสีเขียว
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยนี่ไงแร่อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะทำไมมันพ่นๆได้ด้วยเออระวังระวังระวัง
ถ้าโดน เฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรยิง โดนอะไรยิง
อ๋อไอตัวไอแซคอะเต้เคยเล่นเกมไอแซคไหม
คือ
ไอแซคในเกม Steam อ่ะมันจะเป็นเหมือนตัวร้องไห้แล้วมันจะพ่นเหมือนน้ำตาตัวเองออกมาเห็นไหมเห็นนะมันจะร้องไห้เห็นนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เออเจ๊
เฮ้ยงั้นฉันก็กลายร่างมันได้ดิ
อ้าวจะฆ่าอีกแล้วเหรอ
แล้วมันก็จะพ่นได้ด้วยดิ
จะตายก่อนที่จะถึงนะเจ๊
เออแต่ว่ามันงั้นต้องกลายร่างเป็นคนก่อนอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเติมพลังก่อนฉันจะลงไปฆ่าไอแซคก่อน
เดี๋ยวผมตามหานี่แป๊บ
ไปเต้ไปทำเตียงไป
โอเคทำเตียงแป๊บ
ให้ฉันบูเอง
เผื่อเจ๊ตายไง
ใช่ดีมาก
แพะหรือว่าแกะเอาแกะหรือ
แล้วถ้าแกเกิดเป็นแพ้แล้วถ้าสมมุติว่าฉันฆ่าแกแล้วมันจะได้ <laughs> มันจะได้ขนไหม
ทำไมเจ๊คิดอย่างนี้วะ
อยากรู้ <laughs> แค่อยากรู้เอง
<laughs> ทำไมเจ๊ต้องคิดฆ่าผมเลย ตามหลักแล้วไม่น่าจะได้นะเราไม่ใช่เป็นหนา monster เนี่ยเราเป็นคนที่เกิดบ้าง
ไม่แน่ ขนาดเราเป็นซอมบี้เรายังแบบว่าร้อนเลยตอนเจอแสงแดดอ่ะ
ทำไมเจ๊คิดอย่างนี้ครับ
มันก็ต้องเสมือนจริงดิ
แล้วรอผมมีเตียง
ลองปะ เออรอมีเตียงอะ
ก็ได้ลองก็ได้เพราะตอนนี้เราได้เตียงอันหนึ่งแล้ว
ได้ได้ได้
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่อุ้ยมันโยน
เออวันนี้มากายร่างตรงนี้เออระวังบั๊กหัวติดไอ้นั่นนะหัวติดหินนะเดี๋ยวตาย
หัวติดเลยนะ
เดี๋ยวขุด หัวติดหิน
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวถ้าเธอกลายเป็นคนแล้วเดี๋ยวมันหัวติดหินแล้วมันอาจจะตายได้ โอเคเต้เอาไปขนแกะ
โอ้ย สายการบินเต้จะไปเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเออไปเลยไม่เป็นไร
ดากอนไฟเออร์
ฉันโอเค
แน่ใจ
ฉันโอเคมันมีนกด้วยเอ้า
ติดติด
บอกแล้วระวัง <laughs>
โอ้ นิ่งไว้ครับจังหวะนี้
มาเลยครับผม
โช โช
ขุดทำทางให้คุณเรียบร้อยฮะ
จัดไปครับผมเนี่ยจะทำการ
คุณยังไม่ได้คราฟเตียงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
เมื่อกี้โอเคตัดไม้มาเดี๋ยวทำโต๊ะให้ก่อน เดี๋ยววางเตียงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ้าว อุ๊ย เจ๊ทำเตียงแล้วเหรอ
อืม
โอเค ถ้าเจ๊วางเตียงแล้วเจ๊ก็ต้องเป็นคนเกิดใช่ไหม
มันก็ต้องนอนอยู่ดีอะเต้
ฟึบ
เต้มาถึงยังอะ
เราเป็นแมงวันดีกว่า เฮ้ยโดนโอ้ยซอมบี้อย่า
<laughs> โดนซอมบี้กินเหรอ
อุ้ยเกือบโอ้โห เกือบไปแล้วตัวมันเล็กอะ
น่าสงสารเออมันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดแบบกลางวันก็น่าเป็นอยู่แมงปออะ
อื้อหือ <coughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นอนแบบนอนไม่ได้อยู่ดีอะ Monster is near
เฮ้ยเสียงตัวอะไรร้องไห้วะเจ๊
เหมือนแก๊สเลยอะงงมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ไอ้ตัวนั้นละมั้งคือแก๊ส
อยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ดิ
เนี่ยใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยหลัง อื้อหือ
ซอมบี้เหรอ
เรียบร้อย ซอมบี้เฮ้ย
สเกล
โอ้โหสเกลสเกลเพื่อนรักเฮ้ยยังไงไอแซคอยู่นู่นไอแซคอยู่นู่น
อยู่ไหน
นู่น
อยู่ไหน
อยู่กับสเกล
นี่มีแต่สเกลตรงเนี้ย อ้า
จะตายแล้วกู
ว
ไอแซคอยู่ตรงนู้นอ่ะด้านนู้นเลย
ฝั่งนู้นเหรออ้าวพี่ลงมาผิดฝั่งเหรอเอามาแล้วมาอ้าวมาแล้วโอเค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 เดี๋ยวรอดมาก่อน
เออ เนี่ยนี่ไงนี่ไง
ไอแซคมานี่เอ้าสเกลอีก
เอ้ยสเกลมาจากไหนวะ
ไอหัวน้อยมีกาก
ผมไปแล้วครับจังหวะนี้
จังหวะนี้มีอาหารไหม
สายการบินเต้ใจเค ไม่มีครับ
เอาเต้เต้เต้นี่นี่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวสายการบินจะตายนะเว้ยระวังด้วย
<laughs> บินแล้วจ้าเอ้ยไอแซคยิง
ตัวเล็กขนาดนั้น ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายอุ้ยเหลือครึ่งดวงหัวใจฉัน
โอเคโอเค โอเคไอแซคไอแซคไอแซคอย่าฉันขอ อุ้ย
เฮ้ย ไอแซค QKNKC
เขาตายอ่ะ
มีแพนด้าเขาว่าน่ารัก
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมมันชักอยากจะเห็น
อยากรู้จัก จะเห็นอยากจะเห็นหมาตัวเป็น
หมีแพนด้าตัวเป็นเป็นจังไงหรอ
ๆว่าเป็นหมาดีวะวิ skeleton
ไม่มีอะไรแล้วเตะมาทางโล่งสะดวกสบายกลายร่างเป็นคนแป๊บ นี่กลายร่างเป็นไอแซคแป๊บ
เป็นไงมันใช้ skill
มาเจอกับพี่ไอ้น้อง
ใช้ skill ได้ไหม
โอ้ย เลือดเท่าคนเลยนะ skill ได้ไหมหรอ ไม่แน่ใจว่ะ มันต้องใช้อะไร เห็นตูดด้วย มายังแมลงปอตัวน้อย เฮ้ย ตรงนี้ iron เต็มเลยเต้ สบาย
เฮ้ยเสียงอะไรวะหน้าหลอนโคตรหลอน
น่ารักก็ดิ
หลอนมากเขาบอกมาแล้วจ้าสายการบินแอร์เอเชีย
พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอแซคมันปล่อยน้ำตายังไง หรือปล่อยไม่ได้
ผมว่าปล่อยได้ดิ
ต้องลองดู
What's up man โอ้ยเกือบค้างเป็นแมงปอนี่มันดูแลตัวเองยากจังเลย
มันตัวเล็กอะ เดี๋ยวทำที่เผาถ่านเลยแล้วกันนะ
โอเค
อยู่นี่นี่รู้สึกว่าจะสบาย
วี วีไอแซคนี่เจใช่ไหม
ใช่ <laughs> มีตกใจ ตกใจทำไม
<laughs> ทำไมมันน่ารักจังวะ
ก็บอกแล้วมันน่ารักดูสิมันมีตูดด้วยเห็นไหม
<laughs> ดูน่ารักฟุ้งฟิ้งแฮะ
น่ารักใช่ไหม ดูก้นมันดิ
ฮะ
<laughs> มีก้นด้วยอ่ะ หน้าตาน่ารักฟรุ้งฟริ้งอ่ะเป็นไง
อีอีอี
มันร้องไห้อ่ะดูดิ หน้าร้องไห้อ่ะ ผมคือไอแซคฮะ
ไอแซคคุณมาทำอะไรที่นี่
ผมมาขุดแร่ฮะ
ทำไมคุณไม่ไปขุดที่อื่นล่ะที่นี่เป็นคนแรกที่ไหนล่ะ
<laughs> ไม่รู้ฮะผมขุดที่เนี่ยแหละฮะ รู้สึกสนุกดีฮะ
ไอแซคคุณไม่ใช่ The Face
ฉันใช่ดูหน้าฉันสิ
คุณไม่ใช่ The Face คนต่อไป
เฮ้ยร้องไห้เลยนะ
<laughs> หน้ามันอ้อนวอนมากอะ
เออ ไม่หอหน้าตามันน่ารักดี
ว่าไงน้องสาวเฮ้ย creeper
ฮะ
หลังเจ๊ creeper
ตีฉันทำไม
กระโดดตี creeper อยู่อุ้ยเกือบ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย อื้อหือ ขอบคุณมากน้องกาด เลือดเยอะไหม
เฮ้ยผมได้ไป creeper ว่ะ
เออ เออ
ระเบิดได้ไหมวะ
น่าจะไม่ได้หรอกมั้ง แม่งใส่หมวกด้วยอะ ไอ้ creeper ขุด
creeper ไม่มีมือ
creeper ขุดได้ด้วยนะไหนขุดอะไรดิ creeper ทำอะไร
ไปเอาอะไรขุดมาเจ๊
ไม่รู้มันเอาจิตวิญญาณมันขุดอะ กูเห็นมันมองแล้วมันก็แตก <laughs> ไม่เห็นมือเหรอ
เฮ้ยแต่ในผมเปลี่ยนเป็นมุมมองที่หนึ่งมันเอาไม่มีมือแต่มันดิ้นได้
มันก็ขุดได้ใช่ไหมล่ะ
อะฮะ
What does the fox say? ดิ้ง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 
จุ๊บฟิวฟิวตัวผมร้องไงวะ
ดิ้งดิ้งไม่รู้
แล้วแมงปอมันร้องไง
แมลงปอก็ฟิวฟิวฟิว
แต่ The Fox ร้องไงเราก็ไม่รู้อะแมงปอร้องไงเราก็ไม่รู้นะตอนนี้
ใช่ โอเคค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการผจญภัยโลกใหม่นะคะ แล้วเราก็สามารถแปลงร่างได้หลายแบบมากเลย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดูเท่มากเลยนะคะ คุณเต้แปลงเป็นอะไรคะ
เป็นเต้เจเคผู้น่ารักเช่นเคย
อ๋อเป็นเต้ JK ผู้น่ารักใช่ไหมคะ โอเคค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ไว้กันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาติดตาม part หน้ากันนะคะ
ครับผม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผม